เป็นไงครับโค้ชครับผลงานในวันนี้ครับ
ก็จริงๆต้องยอมรับนะครับในเรื่องของความแข็งแกร่งของทีมบราซิลเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรุกนะครับหรือการป้องกันเนี่ยค่อนข้างรุนแรงมากนะครับก็เด็กๆเราได้พยายามในเรื่องของการเล่นแล้วนะครับในเรื่องของการที่จะต่อสู้กับเขาแล้วนะครับถึงร่างกายจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บอาการป่วยมีหลายคนนะครับก็ต้องสู้ได้เต็มที่นะครับก็เพื่อแฟนๆที่มาเชียร์เรานะครับรวมถึงแฟนทางบ้านด้วยแต่พวกเราทำเต็มที่แล้วจริงๆครับ
ภาพรวมของ VNL ปีนี้ครับ
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทีมจากยุโรปเองนะครับทีม จากหลายๆทีมนะครับมีการพัฒนาขึ้นเยอะในเรื่องของความแข็งแรงในเรื่องของวิธีการเล่นนะครับปีนี้เราเองเนี่ยเราต้องยอมรับว่า ของเราเนี่ยมันยังไม่ได้มาตรฐานเราเท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องยอมรับในเรื่องของการเตรียมร่างกายนะครับเพราะความแข็งแรงจริงๆในเรื่องของการเล่นในระดับนี้แล้วเนี่ยการเล่นในเกมที่มีความรวดเร็วแล้วก็มี power ที่สูงเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่เพียงพอครับในเรื่องของการทำฉะนั้นหลังจากนี้เราคงต้องเตรียมกันมากขึ้นในเรื่องของใส่ใจเรื่องของกล้ามเนื้อความแข็งแรงมากขึ้นเพราะว่าเรามีเกมที่สำคัญในเรื่องของการคัดเลือกโอลิมปิก นะครับฉะนั้นเราต้องมีการเตรียมที่ต่อเนื่องพอสมควรครับ
กับเกมต่อไปที่อาเซียนกรังด์ปรีซ์หรือว่า CV League ที่2 สัปดาห์มีเวลาเต็มตัวประมาณเดือนหนึ่งโค้ชจะวางแผนยังไงต่อครับ
จริงๆ CV League หรืออาเซียนกลางปีเนี่ยเราคงต้อง ว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ขั้นต้นเลยเราขออนุญาตเตรียมร่างกายของทีมเราก่อนเพราะว่าเรามีเป้าหมายที่จะต้องไปคัดจริงๆนะครับส่วน CV League เนี่ยมันเป็นลีกเฉพาะอาเซียนเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่ จะต้องเตรียมร่างกายเพื่อให้ระยะยาวกว่านั้นครับ
อนาคตหลังจากนี้โค้ชด่วนวางแผนยังไงต่อดีครับ
อนาคตคืออะไรครับ
อนาคตคือผลงานต่อจากนี้หรือว่าผลตัวของโค้ชด่วนเนี่ยครับ
ตัวผมเองนะครับ
ใช่ครับ
ถามดีไหมเนี่ยตอบดีไหมเนี่ยคำถามนี้เนี่ย คำถามนี้ตอบดีไหม
หมายถึงว่าอนาคตในการวางแผนต่อไปในรายการโอลิมปิกอะไรเงี้ย
อ๋อก็พูดไปแล้วครับผมพูดไปแล้วครับเมื่อกี้
วันนี้มีคนสังเกตเห็นว่าพี่แป้นไม่อยู่
ป่วยครับผมวันนี้ป่วยครับวันนี้ถึงบอกว่านักกีฬาหลายคนป่วยนะครับก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ